สวัสดี 5,400 ท่านคิดถึงเจ้าก้อนจัง พี่เอย่าสวยที่ อะไรเนี่ย No คิดถึงจังเลย สวัสดีครับ ทุกคนเลย สุพรรณีนอนเถอะติ๊กกี้ตักกี้ออย ออยเกือบพลาดหนูฝนรักนะ ทองหงปตทแท้ไป สปอยสวัสดีเจ้าจุก เม น่ารักจังเจ้าจุก ขอเพลงเพื่อนใหม่หน่อย จากใครนะ แก้มออกเดี๋ยวนี้จากแป้ง แอนอีอีโมอีโมจิรักรัก พรุ่งนี้ไม่มีถ่ายงานเหรอพรุ่งนี้ไม่มีฉากไปครับ และศีรษะ พี่ปายน่ารักมาก ขอเพลงเจ้าถนน คิดถึงนะ XO B U 2แบบน้ำก่อนรักนะเม เจี๊ยบ ปวดฟันไหมฟันไม่ปวด สวัสดี อ่านไม่ทัน เทรคแคร์ ฝันดีทุกท่านนะครับ คุณต้องอ่านให้ทันสวัสดีพี่แฟง ฟักแฟง ดีใจที่ทันไลฟ์ สวัสดีคุณจุก สวัสดี คุณจิ๊บแฟนโอม เจ้าจุก สวัสดีคุณกุ้ง สวัสดีครับ คุณแนท สวัสดี PYN ยิ้มหน่อยเฮ้ ลมได้ ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลย ปิดเสียงไมค์ได้ไหม ปิดเสียงไมค์ก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวเทสเสียงก่อน โอเค เปิดเสียงได้ โฟโต้แอร์ปายเห็นไหมเห็นครับ ฟุกสวัสดีครับ สวัสดีบีมบีมป้าส เจน ทางกับเขาสักทีสวัสดีครับ สวัสดีลูกแหม่ม ด้วย สวัสดีน้ำด้วย ทานไม่หมด อยากได้ยินด้วย หยอกล้อกันทุกวันเมื่อก่อนนั้นดูเหมือนฉันนั้นสำคัญโลกใบนี้ช่างสวยงาม มีบ้านน้อยมีขนมแม่สุขสมพวกเขาก็ชมไม่เคยบ่น ใช่ว่าเลยสักคำ แต่มันเปลี่ยนไป ตอนไหนกันแน่ไม่อยากแส ไม่มีแม่เลี้ยวมอง ปล่อยฉัน ไว้บนถนนทอดยาวน้ำตาซึมใจสั่นเพราะฉันกลัว จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง เจ้าถนน ถ้าไปเห็นจะลดน้ำหนักลดเลยนะ เราก็รอท่อนฮุกเนาะ <laughs> งานแกก็มาเหนื่อยไหมวันนี้ไปเก็บเห็ดสบาย สีเท้า สีเท้าสีเท้าสีเท้า โอเคจบไปแล้วหนึ่งเพลง เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี Oh my god โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค จบแล้ว อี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  งอนพี่ปายไม่อ่านเม้นสวัสดีครับ ขอให้สอบผ่านครับ เห็นทุกคนนะเห็นคนสวยไหมเห็นครับ ดอกไม้ที่เห็นว่ามันดูสวยเมื่อใส่จากกัน ได้ถามบ้างไหม ว่าโดนบังคับหรือสมัครใจ มีคนที่พลางมา อำลากิ่งก้านใบ แล้วสุดท้ายมาร้องไห้บนจากกัน และฉันก็รู้ว่าเธอก็รักก็ห่วงเท่าไร ให้หันทางไหนก็มีเธอที่คอยบอกกับฉัน ใจ จริงก็รัก เธอ ทั้งรักและผูกพันแต่ว่าใจมันทนทำตามต่อไปไม่ไหว โอเคจบไป2เพลง สบายสบาย มีเพลงไหนที่ชอบอีกนะ
ฉันพยายามวิ่ง
เรามาฟังเพลงของ
เร็วกว่าใคร
พี่แม็กเจนมา
จะให้แน่ใจต้องไกล
เจนมานา
ไม่มีเวลารอใคร
แล้วครั้งหนึ่งเคยไป จองโต๊ะอยู่หน้าเวทีตั้งแต่ 4-5 โมงเย็น
ยอมแลกทุก
อยู่หน้ามออุบลนะครับ เพื่อที่จะไปดูคอนเสิร์ตของพี่แม็กนี่แหละจะไปเดินเข้าป่าวันนั้นอยู่ที่หน้ามออุบลอยู่ ช่างสำราญโอ้ยไม่ใช่ช่างสำราญ
ความทรงจำ
อยู่ดักคาเฟ่
ทิ้ง
อันนี้ขอพูดเลยนะครับ
ไม่คิดเสียดาย
คือไปนั่งร้องแต่5 โมงเย็นเพื่อจะได้นั่งโต๊ะข้างหน้า
ยิ้มคือรักของเธอ
สุดท้ายพอ
ให้ไว้ไม่เคย
เป็นคนไปเปิดโต๊ะตั้งแต่5 โมงเย็นใช่ไหม
รู้
เจนมานะ เจนมานามานะ
เมื่อฉันได้มาถึงปลายทาง
สรุปพี่แม็กขึ้น
กลับไม่เหลือใครสักคนที่เคย
สรุปพี่แม็กขึ้นเมาก่อนเลย เพราะกินตั้งแต่5 โมงเย็น นะครับเฟ่คือที่สุดใช่ร้านใหญ่มาก ไปก็ไปอยู่หน้าเวทีติดขอบเลย วันนั้น แต่น็อกไปตั้งแต่ตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มอ่ะ เจนมานะครับ
อยู่ตรงนี้
ทำไมค้างไม่ค้างนะค้างเหรอค้างกดหนึ่งไหมกดหน่อยกดหน่อย ปายดักทำไมเราไม่เจอกัน
ความทรงจำ
ที่จริงไปเป็นเด็กนะเด็กราชภัฏในเมืองแต่ร้านที่ชอบไปคือร้านเพลินๆมีร้านเพลินๆมี
ในการเดินทางที่มีความหมาย
08 แล้วก็มีร้านอยู่ละแวกนั้นร้านไหนโปรเบียร์ถูกก็ไป
ไม่เคยรู้
อะไรเห็นอยู่ เป็นไรน็อกกินน้ำเยอะครับน็อกเลย
เมื่อฉันได้มาถึง ปลายทาง
ชอบแต่ก่อนชอบ ปาร์ตี้นิดหน่อย
กลับไม่เหลือใครสักคนที่เคยร่วมทาง และ
คนการรอไปเมาก่อนตลอด ไม่ใช่ พี่ๆไม่เคยเมาก่อนตลอดพี่ๆไม่กินเลยพี่ๆกินแต่น้ำโค้ก
ขึ้นได้แต่เพียงหน้าเธอ
ไม่อ่านเมนน้องเลยสวัสดีครับ
อยู่ตรงนี้จริง
ด่านเยอะมากแถวนั้น เยอะมากแต่ต้องมีคนหนึ่งที่ไปด้วยแล้วไม่กินเนี่ย โบราณบอกว่ามัด ผมมัดจุกจะได้แฟนแก่ไม่ใช่หรอกพี่เอย่า กดสองได้ไหม คิดถึงพี่ไหมคิดถึงไปนะคิดถึงครับพี่ถึงทุกคนเลยสวัสดีครับสวัสดี 5,600 ท่านทุกคนนะครับอยู่กับป๊ายปายโอริโอในวันนี้
เมื่อฉันได้มาถึง
สุดท้ายเมื่อฉันได้มาถึงปลายทางแต่ฉัน
กลับไม่เหลือใครสักคนที่เคยร่วมทาง และ กลายเป็นความ
มันก็เป็นสมัยวัยมหาลัยไง หน้ามอเขาว่ามันเด็ดผมไปก็เป็นหน้ามอเหมือนกัน
อยากให้อยู่ตรง
คิดถึงหน้าเวทีแล้วเหมือนกันครับคิดถึงทุกคนเลย อันนี้ก็ตุนเพลงไว้เยอะพอสมควรแล้วไปเรียกพี่ดีน่า สวัสดีครับพี่ดีน่า เยี่ยวเยี่ยวแค่เธอยิ้ม แนท
เมื่อฉันได้มาถึง
พี่ว่าปายจะเห็นเม้นพี่แน่ๆจาก สวัสดีพี่นำเตยคอนแกนอะไรเด็ดปลายปลายเด็ดครับ ฝากคอนสิงเรคคอร์ดแล้วด้วยนะคะวันที่9ก็อยู่ก้ำกึ่งอยู่นะแต่พวกเราก็จะพยายาม ให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ ก็จะเป็นในตรีมคอนเสิร์ตที่ คนในหอประชุมไม่เกิน20ท่านนะครับตามมาตรการของสาธารณสุขนะครับยังไงเดี๋ยวจะแจ้งเข้าอีกทีนะครับผม สำหรับสิงห์เรคคอร์ดซีซั่นที่5นะครับก็ยังในธีมเดิมนะครับเป็น Festival of Life นะครับเป็น เทศกาลชีวิตนะครับฝากด้วยนะครับ 5,800 รักไปรักนะครับขอบคุณครับ
อาจจะไม่เพียงพอ
สวัสดีน้องนาสวัสดีครับ
ให้เรานั้นชื่นชมพระจันทร์ อย่างที่เคยเฝ้าฝัน ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหาย
โอ้
พี่หนึ่งบ้านหมวยน้อยมาแล้วครับสวัสดีครับรอนานแล้วในกลุ่ม คุยคนเดียวเก่งหมายถึงพี่หน่อย ให้คุยคนเดียวก็ไม่เป็นไร ได้คุยคนเดียวกับเธอก็ดีเท่าไหร่ เพราะฉันนั้นคุยคนเดียวเก่ง ตอนนี้ช้างวงสิงห์มิวสิกแบนด์ตอนนี้กำลังแกะ คิดรายดนตรีเพลง บนดวงจันทร์ใหม่ในเวอร์ชันร็อกอย่างนี้ก็ฝากด้วยนะครับ
วันนี้เราได้อยู่ด้วยกัน
อ่านสปปหน่อยสวัสดีครับ สู้ๆครับขอกำลังใจทำงาน
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม
เธอไหนอ่ะ ละพัด ระวังตัวดีใครจะไปขโมยกลับบ้าน
ถ้ายังไม่รีบไป
ไป ไหนอยากขอมี
ไหนอยากขอมีเธอ
โอเคไม่เห็นเราเห็นนัชชาอนุว่าเข้ากลุ่มรอนอนได้ สบายวันนี้ตื่น10 โมง เจโมตัวอ้วนเอ้าทำไมเจโมพิมพ์อย่างนี้เนี่ย พวกคนไม่นอนเพียบเลย พรุ่งนี้ไปไม่ได้ถ่ายครับพรุ่งนี้จะเอายักษ์ใหญ่ไปใส่ล้อ เรียกพี่เจนสวัสดีครับพี่เจน เด็กสกน่ารักใช่ใช่ใช่ซีเกต เด็กบ้านบกซิตี้ จะไปนอน แล้วนะครับติดหนังอยู่หนึ่งเรื่องคืนฝันหลอกเหรอคืนหลอกฝัน คือลุ้นตั้งแต่ EP แรกจนมาถึงกลาง EP จะต้องดูตลอด
ถ้าพระอาทิ
ทิตเลือนหายเธอจะอยู่กับฉัน
ตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม ในคืนที่ดาว
sample เพลงก่อนนะสักหัว
ขอแค่เพียง
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำ lyric ไม่ใช่ lyric
จะพาให้ใจ เราเต้นไปพร้อมกัน
ไหนล่ะ ไหนล่ะใช่พี่แต้ม ไหนล่ะแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน หยุดแป๊บนึง แป๊บเดียว เน็ตบ้านเป็นอะไรเนี่ย พี่แอร์พี่แอร์พี่แต้มแล้วกัน ไอแต้มบาริมโครง
ถ้าฉันไม่ลืมเรื่องเรา
เน็ตเป็นอะไร
แบบนี้แล้วมันจะผิดหรือเปล่า ดังรถที่เคยลิ้มลอง
เดี๋ยวให้ฟังสักหนึ่งหัว
และรัก
ให้ฟังประมาณสัก10 วิ โปรโมทเพลงก่อนละกันครับตอนนี้อยู่ในการทำหน้าปกก่อนละกัน
เธออยู่แห่งไหนยามมองดูท้องฟ้ากว้าง วันที่ฟ้าสีครามเปลี่ยนเป็นฤดู
จบ จบ ฮ่า โอเคกระดูกกระดิกได้ทุกคน อ๋อพี่ออสามัคคี เจไป USK อันนี้ก็รอปล่อยนะครับรอปล่อยตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำไลลิก เกือบขาดอากาศหายใจใช่ทุกคนจะต้องหยุดหายใจตอนไปเปิดเพลงใช่ไหม
ฉันยกจอขึ้นประเชิญพระจันทร์ที่ลอยบนนั้นที่มันส่องแสงลงมาเหมือนอยากจะดื่มกับฉัน กับในคืนนี้ราตรีมันยังใหญ่
ขออีกสัก 5 วิได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ 10วิพอ
พระจันทร์จะเอ่ยบอกที่ความรักของฉันมันอยู่หนใด
อามิโก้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  อยู่ในคอมเนี่ยแหละครับแต่มันยังไม่ได้ปล่อย อามิโก้ EP 2
แต่ความรักมันก็วางอยู่ตรงนั้นก็เหมือนกับบ้านสุราที่วางอยู่บนชั้นวางถ้าหากไม่คว้าเอามา
เอ้า ให้ดูนิดนึงละกัน แทนความคิดถึงอู้โทรศัพท์ร้อนมากใช้ไม่นานก็ตัดลงเลย ฟิลเตอร์ออกยังไงเนี่ย
เห็นนี่แกป่ะเนี่ย หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการอพอลโลนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการแอนิเมชันนะครับโอ้ยวันนี้ของเราเอง สวัสดีครับพบกับรายการอูมามิครับ โจบอกดู สวัสดีครับพบกับรายการอามิโคครับ
พอ ส่งความคิดถึงให้น้องโอมพันชนะครับ เอาไว้ตัด เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่แม็กเสียจะมาตัด
ดื่มด่ำ ก็คงไม่มีวันที่จะเมาไม้แต่กลับกลัวความจริงจะเฉลย กลัวจะเผยความลับในใจจนเวลานั้นผ่านเลยล่วงไป
ลองไว้ก่อน
ก็ยังไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าหากไปมัวกลัวตะวันในตอนเช้ากับอาการเมาค้างของวันใหม่ก็คงไม่ม
ปล่อยไปแล้ว1 EP
ี วันที่จะเข้าใจความรื่นรมสมใจในสุรา
ทุกอย่างอยู่ในคอมไปหมดนะครับ
คุณเขายิ่งใหญ่ก็ยังจะพอจะแก้ไขสายน้ำกว้างไกลก็ยังจะพอจะผ่อนคลายแต่นิสัยภายในนั้นอยากจะยังถึง จึงอยากที่จะเปลี่ยนแปลง ฉันขอรักเพียงความรู้สึก ลึกๆอยู่ในใจก็พอ ไม่ต้องเสียใครไม่ต้องได้อะไรไม่ต้องรักใครก็ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องมีใคร
5 2 3
อ๋อว่าจะไปแต่ง
ก็ไม่ต้องช้ำใจ แค่จะรักก็ยังไม่กล้าจะเอ่ยจะเผยความจริงอย่างใจที่หวังจองสุรา
มันเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาวอ่ะ แบบร้อน
ยังคงวางไว้อยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลง
ถ้าคนถึง 6,000 คนเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวให้ถึงก่อน ทำท่าเราเหรอ
ฉันมองดูทางใด เดาใจปลายังไว้ยาก แล้วใจคนไม่ยากกว่าหรือยังจะมีใครหันไปทายใจสตรี
เอาไปก่อนมิโค ถ้าถึง 6,000 คนเมื่อไหร่ไปมีอะไรจะทำ
คำว่ารักจึงยังไม่กล้า
20 คน
จะเอ่ยจะเผยความจริงอย่างใจที่หวังจองสุรายังคง
ลดไปแล้ว 75 89 996
วางไว้อยู่อย่างนั้นไม่ มีอะไร จะเปลี่ยนแปลง
6,000 คนแล้ว สำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับ มีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมทุกข์ไปด้วยกันนะครับทุกคนรักและคิดถึงทุกคนนะครับโควิดนี้เราต้องรอดไปพร้อมๆกันนะครับไม่เป็นไรถึง มีกำลังใจดีๆผมไม่ให้ทุกๆวันนะครับสู้ๆสู้ไปด้วยกันนะครับพวกเราจะเติมรอยยิ้มและสร้างรอยยิ้มให้ทุกท่านตลอดนะสู้ๆเรายอมรับเลยว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่หดหู่มากนะครับ
คำว่ารักจึงยังไม่กล้าจะเอ่ยจะเผยความจริงอย่างใจที่หวังจองเธอยังคงวางไว้อยู่อย่างนั้น
ไม่ใช่แค่ ใน ไม่ใช่แค่ พวกเราถือว่าเป็นทุกคนเลยนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับผมขอส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนะครับ
ไม่มีอะไร จะ เดียวได้ท่ามกลางแสงจันทร์
คนที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามแล้วก็ ในโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็ มูลนิธิแล้วก็ ผู้ที่ช่วยเหลือประชาชนทุกๆคนนะครับสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้มีอะไรที่ผมสามารถช่วยได้สามารถทักบอกได้เลยนะครับผมยินดีแล้วก็เต็มใจช่วยเหลือทุกคนนะครับรักทุกคนนะครับขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่ครับ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย